คนทำกินสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะฮะจะเป็นเมนูกาแฟพื้นฐานเลยที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับแต่วันนี้นะฮะเราจะมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ของนกเหยี่ยว falcon นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมนะฮะวันนี้มีทั้งหมด3ตัวเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ตร้านะฮะแล้วก็ข้นหวานตรานกเหยี่ยว falcon แบบกระป๋องนะครับผม ส่วนเมนูกาแฟในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเมนูกาแฟพื้นฐานที่เรารู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟคาปูชิโน่นะครับลาเต้แล้วก็มอคค่านะครับผม ส่วนวิธีการทำน้ำกาแฟนะครับหรือว่าการสกัดน้ำกาแฟหรือว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยนะฮะวันนี้ผมเลือกใช้วิธีการที่ออกมาในแนวสาย street coffee นิดนึงนะครับนั่นก็คือการใช้ตัวกามอคค่าพอตนะครับในการต้มกาแฟหรือว่าสกัดน้ำกาแฟนะครับผม ซึ่งใช้สำหรับในการทำเมนูทั้ง3เมนูนะครับในวันนี้นะครับ เมนูแรกนะครับที่ผมจะเริ่มทำนะฮะก็คือเมนูมอคค่าเย็นนะครับผมก็จะเป็นสไตล์กาแฟผสมด้วยช็อกโกแลตนะครับผมจะใช้น้ำกาแฟดำอยู่ที่ 80 ml นะครับผมในเมนูนี้นะฮะผมจะเลือกใช้ตัวนมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon ตัวนี้นะครับที่จะใช้เป็นตัว main หลักนะครับผมเริ่มแรกนะฮะผมจะใช้ตัวผงช็อกโกแลตนะครับไปละลายกับน้ำกาแฟนะฮะผงช็อกโกแลตผมใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับผมต่อจากนั้นนะครับผมก็จะใช้นมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ใช้แทนนมสดพาสเจอไรส์ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นนม UHT นะฮะที่สามารถใช้ผสมเครื่องดื่มได้ด้วยแล้วก็ตีฟองได้ด้วยนะครับผมจะใช้อยู่ที่ 1 ออนซ์หรือว่า 30 ml นะครับเพื่อที่จะ เป็นเครื่องปรุงในเมนูมอคค่าเย็นในแก้วนี้นะครับ เครื่องปรุงต่อไปนะครับเป็นข้นหวานตรานกเหยี่ยว falcon นะครับผมก็ผมจะใช้อยู่ที่แค่ 20 ml พอนะครับ เนื่องจากตัวช็อกโกแลตผงช็อกโกแลตก็มีรสหวานอยู่แล้วนะครับผมต่อจากนั้นผมก็จะเพิ่มความหอมของมอคค่านะฮะด้วยไซรัปนะครับ white chocolate ลงไปสัก 5 ml นะครับผม แล้วก็ชงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผม ในเมนูมอคค่าเย็นนะครับผมจะใช้ นมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon ทั้งหมด2แบบเลยนะก็คือใช้ผสมด้วยแล้วก็เป็นนมที่ใช้สำหรับในการทำฟองด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับเหมือนเดิมครับก็จะใช้ตัวกาแฟดำอยู่ที่ 80 ml นะครับและก็จะใช้นมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นี่นะฮะเป็นส่วนผสมหลักด้วยอันนี้ผมใช้อยู่ที่ 30 ml หรือว่า 1 ออนซ์นะครับ ต่อจากนั้นก็เติมตัวข้นหวานตรานกเหยี่ยว falcon ลงไป 30 ml นะครับผม แล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผม ในเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับผมก็จะใช้ตัว นมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับใช้ 2 แบบเลยนี่คือเป็นส่วนผสมในตัวกาแฟคาปูชิโน่เย็นนะฮะแล้วก็จะใช้เป็นตัวสำหรับในการทำฟองนมนะครับผม เมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเมนูลาเต้เย็นนะครับผมซึ่งผมจะใช้ข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ตร้าตัวนี้นะครับที่จะเป็น main หลักนะครับในการทำเมนูลาเต้เย็นนะครับที่จะให้ความหอมแล้วก็ความมันนะฮะสำหรับเมนูกาแฟลาเต้ผมจะใช้ตัวข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ตร้านะครับทั้งหมด 120 ml นะครับผมแล้วก็ใช้ข้นหวานตรานกเหยี่ยว falcon แบบกระป๋องนะครับ 30 ml นะฮะสำหรับเมนูมอคค่าเย็นแล้วก็คาปูชิโน่เย็นนะครับก็จะต้องมีฟองนมที่ top ลงไปด้านบนนะครับผมนมที่ผมเลือกใช้นะฮะสำหรับทำฟองนมก็คือนมสำหรับตีฟองแล้วก็ผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับซึ่งนมตัวนี้ก็จะ ตีขึ้นฟองง่ายแล้วก็นุ่มฟูสวยด้วยนะครับแล้วก็เซตตัวอยู่นานนะฮะวิธีการแค่เพื่อนๆเอาไปแช่ในอุณหภูมิที่เย็นจัดนะครับแล้วก็ใช้ก้านตีฟองนมนะครับ ตีให้เกิดฟองนะครับผมแล้วก็วิธีการผมเลือกใช้ก็คือเอาไปพักไว้ที่อุณหภูมิเย็นอีกสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็เอามา top ที่เครื่องดื่มเรานะครับผม ต่อไปผมจะใช้แก้วขนาด 16 ออนซ์นะครับผมตักน้ำแข็งประมาณนี้นะฮะแก้วแรกจะเป็นเมนูมอคค่าเย็นนะครับผมที่เราชงเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับเทลงไปในแก้วแรกนะครับแล้วก็แก้วที่2นะฮะก็จะเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับผม ทั้ง2ตัวจะต้อง top ด้วยฟองนมนะครับผม นมที่ผมตีเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะเอาไป ปล่อยให้เซตตัวในถังน้ำแข็งสักครู่หนึ่งก่อนนะครับก็จะได้ฟองนมสวยแบบนี้นะครับแล้วก็จะใช้ ช้อนนะครับตัก top ลงไปที่เครื่องดื่มเรานะครับผม นมสำหรับตีฟองแล้วก็ผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้วิธีการทำฟองนมได้ไม่ว่าจะเป็นตัวก้านตีฟองนมหรือว่าแก้วปั๊มแบบสุญญากาศนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ตีขึ้นฟองได้สวยเหมือนกันด้วยนะครับผม ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับนมตัวนี้นะครับเป็นนม UHT นะครับก็จะสามารถเก็บได้นานแล้วก็สะดวกกว่านมสดพาสเจอไรส์นะครับผม ต่อไปเป็นเมนูลาเต้เย็นนะครับก็ใช้แก้วขนาด 16 ออนซ์เท่ากันนะครับแล้วก็ใช้ข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ตร้าตัวนี้เป็น main หลักเลยนะครับผม รสชาติกาแฟที่ได้นะครับก็จะมีความหอมมันละมุนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ตร้าตัวนี้นะครับไม่ไปกลบกลิ่นชาแล้วก็กาแฟนะครับผมใช้กาแฟดำอยู่ที่ 60 ml นะครับที่จะ top ลงไปที่นมที่เราผสมเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะได้เมนูลาเต้ที่แบ่งชั้นเป็น layer ได้สวยงามนะครับ ก็เสร็จทั้งหมด 3 เมนูแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นมอคค่าเย็นนะครับผม คาปูชิโน่เย็นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเมนู ลาเต้เย็นนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับสำหรับเมนูมอคค่าเย็นนะครับแล้วก็คาปูชิโน่เย็นนะครับผมเลือกใช้นมสำหรับตีฟองแล้วก็ผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับ สำหรับเมนูลาเต้เย็นนะครับผมเลือกใช้ข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ต้านะครับในการทำเมนูนี้นะฮะที่จะให้เพิ่มความหอมมันละมุนให้กับเครื่องดื่มลาเต้นะครับส่วนเมนูทุกเมนูนะครับความหวานจะได้จากข้นหวานตรานกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ต้าแบบกระป๋องครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตรานกเหยี่ยว falcon นะครับที่มีให้เพื่อนๆเลือกซื้อเลือกใช้ได้อย่างครบวงจรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนมสำหรับตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับข้นจืดนกเหยี่ยว falcon เอ็กซ์ตร้านะครับแล้วก็ข้นหวานตรานกเหยี่ยว falcon แบบกระป๋องนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ